สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวมาเลเซีย ในหัวข้อที่ว่า ถ้าหากประเทศไทยสร้างคลองกระ จะเกิดอะไรขึ้นกับมาเลเซียและอาเซียน เมกะโปรเจกต์คลองไทย หรือคลองกระ จะเกิดอะไรขึ้นกับมาเลเซียและอาเซียน ความไม่มีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ความขัดแย้ง และการต่อต้าน นั่นคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น หากมีการพัฒนาโครงการนี้ อันที่จริงแล้ว โครงการนี้ได้รับการเสนอมาตั้งแต่เมื่อ สามร้อย ปีก่อน แต่ในตอนนั้น อารยธรรมมนุษย์ ยังไม่มีเทคโนโลยีเพียงพอที่จะสามารถสร้างคลองนี้ขึ้นมาได้แม้ว่าหลังจากนั้น ประเทศอังกฤษเองก็ดูเหมือนว่าจะสนใจที่จะสานต่อโครงการนี้ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องคัดค้าน เพราะต้องการรักษาผลประโยชน์ของสิงคโปร์ ซึ่งในขณะนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ คลองกระ คือโครงการที่เชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรอินเดียและทะเลจีนใต้ ผ่านทางคลองที่สร้างขึ้น ซึ่งมีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ตั้งอยู่ในประเทศไทยทำให้เรือไม่จำเป็นต้องเดินทางผ่านช่องแคบมะละกา และสามารถเดินทางได้สั้นลงถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าหากโครงการนี้เกิดขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นกับช่องแคบมะละกา และจะส่งผลกระทบต่อท่าเรือในช่องแคบนี้อย่างไร อันที่จริงแล้ว ยังมีอีกสองคลองที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อลดระยะทางในการเดินทาง ได้แก่ คลองสุเอซ ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และทะเลแดงเช่นเดียวกับคลองปานามาในทวีปอเมริกาใต้ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา ในปี สองพันสิบเจ็ด ประเทศไทยเริ่มรับรู้แล้วว่า มีผู้ทรงอิทธิพลบางคนในประเทศไทย ชักชวนนายกรัฐมนตรีของไทยให้มาดำเนินการโครงการนี้ต่อ ซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านริงกิต เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย ในหัวข้อที่ว่าถ้าหากไทยสร้างคลองกระ จะเกิดอะไรขึ้นกับมาเลเซียและชาวอาเซียน จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า มาเลเซียจะสามารถทวงคืนดินแดนที่สูญเสียไปได้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ คลองนี้ควรจะได้รับการพัฒนาทักทายจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มาเลเซียตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นยุทธศาสตร์อย่างมาก ถ้าหากเศรษฐกิจของสิงคโปร์ดี พวกเราก็ได้รับประโยชน์ ในวงเล็บ ทางภาคใต้ของคาบสมุทร ถ้าประเทศไทยสร้างคลองกระขึ้นมา พวกเราก็ได้รับประโยชน์ ในวงเล็บ ทางภาคเหนือของภูมิภาค ประเทศที่โชคดีคือมาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ภาคใต้ของประเทศไทย สงขลา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวมาลายู สตูล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวมาลายู ปัตตานี แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวมาลายู ยะลา เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวมาลายู นราธิวาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวมาลายู ประเทศไทย พวกเรายินดีต้อนรับ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ประเทศแรกที่จะต่อต้านแนวคิดนี้คือสิงคโปร์ มันเป็นอันตรายต่อพวกเขา เพราะว่าเรือจะไม่มีการหยุดแวะที่ท่าเรือของสิงคโปร์ คอมเมนต์ท่านมาครับ หวังว่ามาเลเซียจะสามารถทวงคืนดินแดนที่ถูกครอบครองโดยประเทศไทยกลับคืนมาได้นะ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทวงคืนภาคใต้ของไทยให้กับมาเลเซีย ในวงเล็บ ยะลา สตูล นราธิวาส สงขลา หรือสิงกอรา แต่เดิมอยู่ภายใต้การปกครองของสุลต่านมาลายู ซึ่งต้องการสร้างคลองแห่งนี้เช่นเดียวกัน พวกเขาเป็นชาวมุสลิม พูดภาษามาลายู มีเชื้อสายมาลายู จังหวัดเหล่านี้ถูกแยกตัวออกมาจากมาเลเซีย ตามความต้องการของอังกฤษและสยามในยุคล่าอาณานิคม พวกเขาไม่ต้องการให้ภาคใต้ของไทยเกิดความวุ่นวายจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ คืนภาคใต้ของไทยให้กับดินแดนมาลายู เอเมน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมประเทศมหาอำนาจส่วนใหญ่ถึงชอบดินแดนมาลายู นอกจากจะได้รับประโยชน์จากช่องแคบมาลากาแล้ว ถ้าคลองแห่งนี้เกิดขึ้น มาเลเซียก็จะยังคงได้รับประโยชน์เช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนารัฐกาลันตัน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เท่าที่ฉันรู้มานะ โครงการถูกก่อวินาศกรรมหลายครั้ง มันสร้างผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดต่อสิงคโปร์และประเทศไทยเอง ในวงเล็บภาคใต้ คอมเมนต์ท่านมาครับ สิงคโปร์และอินโดนีเซียจะคัดค้านอย่างเต็มที่แน่นอน ส่วนมาเลเซียก็แค่เฝ้าระวังพฤติกรรมความโลภของประเทศเพื่อนบ้านเอาไว้ในช่วงแรก ถ้าหากโครงการนี้เกิดขึ้น รัฐกาลันตัน ตรังกานู และปีนัง ควรจะเตรียมพร้อมเอาไว้ให้ดี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โปรเจกต์นี้คล้ายๆกับคลองที่อยู่ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับกาตาร์ ซึ่งคลองนั้นจะทำให้กาตาร์กลายเป็นเกาะ ถ้าหากโครงการนี้เกิดขึ้น ก็จะทำให้คาบสมุทรมาลายูกลายเป็นเกาะด้วยเช่นกัน มุมมองท่านต่อมาครับ โครงการคลองกระมีมาตั้งแต่สมัยที่มาลายูยังเป็นอาณานิคมของสยาม ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า หวังว่าจังหวัดทางภาคใต้ของไทย จะสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากการครอบงำของชาวต่างชาติในวงเล็บสยามในดินแดนมาลายู มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เป็นข้อมูลที่ดีมาก แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ของไวรัสในปัจจุบัน พวกเราจะมีเวลาถึงปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมคิดว่าพวกเขาจะไม่สร้างมันนะ เพราะว่า หนึ่ง ด้านการเงิน มีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไป สอง ด้านการเมือง ไม่คุ้มค่าที่จะสร้างมัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ประเด็นนี้มันล้าสมัยไปแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันไม่เห็นด้วย ถ้าหากโครงการนี้จะดำเนินการต่อ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับประเทศไทย ไม่ได้เป็นประโยชน์กับมาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย มีใครเห็นด้วยไหม ประเทศไทยคือพันธมิตรของอิสราเอล คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไว้อาลัยแด่สิงคโปร์ ถ้าหากโครงการนี้ถูกสร้างขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นการทำลายสิงคโปร์และอินโดนีเซีย แต่เป็นการสนับสนุนไทยและมาเลเซีย ชาวมาเลเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า ในที่สุด คาบสมุทรก็จะถูกแยกออกจากเอเชียแผ่นดินใหญ่ ฮ่าฮ่าฮ่า ด้านบนคือประเทศไทย ซ้ายขวาคืออินโดนีเซีย ด้านล่างคือสิงคโปร์ คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกเขามีดินแดนที่เป็นของมาลายูด้วย โปรดคืนกลับมาให้มาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มันจะส่งผลกระทบอย่างมากกับสิงคโปร์ เพราะว่าเรือจำนวนมากจะต้องแล่นผ่านทางนั้นแทน แต่อย่างไรก็ตาม คลองนี้จะรองรับเรือได้มากน้อยแค่ไหน ถ้ามันเกิดเต็มขึ้นมา พวกเขาก็อาจจะต้องกลับไปใช้ช่องแคบมาลากา เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่แออัดหรือเปล่า มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าข่าวนี้มันถูกต้อง พูดตามหลักเหตุผลเลยก็คือ รัฐกาลันตัน จะได้รับการพัฒนาจนกลายมาเป็นศูนย์กลางท่าเรือของมาเลเซีย คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า หวังว่าโครงการนี้จะเป็นจริงนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลมาเลเซีย จะต้องโฟกัสการพัฒนารัฐทางภาคเหนือ เช่นเคดากาลันตัน ตรังกานู และปาลิส เพื่อให้ภาคเหนือได้รับการพัฒนาและมีความสามารถในการแข่งขัน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากคลองนี้ถูกสร้างขึ้น ก็จะทำให้คาบสมุทรกลายมาเป็นเกาะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ประเทศไทยจะไม่ได้รับอนุญาตให้สร้างคลองแห่งนี้ เพราะว่าจะมีเจ้านายจากสิงคโปร์จำนวนมากเข้ามาขัดขวางโครงการนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ช่องแคบมะละกาคงจะสะอาด มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่แน่ใจว่าคลองนี้จะถูกใช้งานโดยเรือค้าขายทั้งหมดหรือไม่ เนื่องจากมีปัจจัยอื่นๆ เช่น ตำแหน่งที่ตั้งของสิงคโปร์ในฐานะเมืองท่าที่รวบรวมวัตถุดิบทั้งหมดมาจากหมู่เกาะ สิงคโปร์มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ และถ้าหากพูดถึงจิตวิญญาณแห่งอาเซียนแล้ว คลองแห่งนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อความรุ่งเรืองของส่วนรวมมากนัก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขอแนะนำให้เริ่มโครงการ อี ซี อาร์ แอล ก่อนเลย ขยายความเพิ่มเติมนะครับ โครงการ East Coast Rail Line ในวงเล็บ อี ซี อาร์ แอล หรือ Land Bridge ของมาเลเซีย จะมีส่วนหนึ่งเชื่อมต่อระหว่างท่าเรือกวนตัน ทางฝั่งตะวันออกของมาเลเซียทางทะเลจีนใต้ กับท่าเรือน้ำลึกกลัง ทางฝั่งตะวันตกของมาเลเซีย เกิดเป็น Land Bridge เชื่อมต่อระหว่างฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของคาบสมุทร โดยไม่ต้องผ่านช่องแคบมะละกา ข้ามผ่านสิงคโปร์ไปได้ และความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายครับ ถ้าหากประเทศไทยสานต่อโครงการนี้ มาเลเซียและอินโดนีเซียจะได้รับประโยชน์ ทางภาคเหนือของเกาะสุมาตรา และทางชายฝั่งทิศเหนือและทิศตะวันออกของคาบสมุทรมาลายู จะมีเรือขนส่งเข้ามาจอดเทียบท่าเป็นจำนวนมาก หลายส่วนในภาคใต้ของไทย มีภูเขาเป็นส่วนใหญ่ และไม่มีพื้นที่ราบ ดังนั้น การสนับสนุนด้านอุตสาหกรรม จึงต้องใช้เงินลงทุนสูง การขนส่งสินค้าในอินโดนีเซียและมาเลเซียก็จะเพิ่มขึ้น เนื่องจากเป็นทางเข้าออกของช่องแคบ ประเทศญี่ปุ่นเคยส่งนักวิจัยเข้ามาสำรวจสภาพดินในพื้นที่ รัฐบาลไทยต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายสูงสำหรับโครงการนี้ แต่อินโดนีเซียและมาเลเซียได้รับประโยชน์มากที่สุดในโครงการนี้ เหตุผลที่รัฐบาลไทยไม่ต้องการทำโครงการนี้ นอกจากปัจจัยด้านการแบ่งแยกดินแดนทางภาคใต้ของไทยแล้ว ยังกลัวในเรื่องของความเป็นอิสระจากการปกครองของรัฐบาลไทยด้วย นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย ในหัวข้อที่ว่า ถ้าหากประเทศไทยสร้างคลองกระ จะเกิดอะไรขึ้นกับมาเลเซียและอาเซียน หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ